นอนไปสิ
Number 4 1 2 3 4 การ์ตูนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่การ์ตูนแต่ ekte eller ikke ekte men sånn morsom. แต่ว่าแม่จะไม่ชอบแม่จะจักจี้อันนี้ สวัสดี
อันเพิ่นนวดเท้าให้แม่
ครับ
เจ้าของก็มีการบ้านอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่ามีพักผ่อน5 นาที
มีไปพักเบรก
อือฮึ
5 นาทีก็เริ่มมานวดเท้าให้แม่
ครับ แต่ว่าแม่เจ็บมาก
มันเมื่อย <laughs> มันไม่เจ็บมันเมื่อยครับ
ครับ
น่าฮักอีหลีเด้อคนนี่
อือฮึ
น่าฮักคัก งามเจ้าของก็มี
น่ารักมาก น่ารักมาก ทำบัวลอยครับ
บัวลอย
มีสีเดียว
มีสีเดียวเองอะ
อือฮึมีแค่สีส้ม
<laughs> ทำจากอะไรอะ
มันหวาน
มันหวาน
ครับไม่มีมันหวานม่วง
ไม่มีมันม่วง
มันม่วง
มันปั่น <laughs> ปั่นบัวลอยถามว่าหยองกินไหมอันเนี้ยหยองไม่กิน แต่หยองบอกว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
แม่ใส่สาคูได้ไหม คือกินสาคูแต่ว่าไม่กินมันหวาน ชิมได้แต่ไม่กิน คืออยากกินสาคูก็จะใส่รวมกัน
อืม <laughs> รักมาก
<laughs> ช่วยแม่ปั่น มัดผม <laughs> วันนี้กลับบ้านเร็ว
ครับช่วยแม่ได้
เรียน ด้วยกันบ้านด้วยยังจะมาอยากจะช่วยอีกนะ
ครับ
แม่ทำเองได้
ไม่
ซอยปั่นบัวลอยอะ
บัวลอย
กินไหมล่ะไม่กิน
กินอีหลีเด้อ
กินนี่ลีเดอร์
วันนี้ไม่ทำไข่บัวลอย
ใส่ไข่ด้วย
จะเนี่ยมันเราต้องบอกไข่บัวลอย
บัวลอยไข่หวานเขาเรียกครับลูก
บัวลอยไข่หวาน
ทำชั่วโมงนึงแล้วไม่เสร็จสักทีดู โอ้โหลูกเท่าไข่นกกระทาเลย <laughs> นะ
ครับ
ทำไป แก่งเฉยๆใหญ่เล็กก็ทำไปเถอะ หย่องเอ้ย ทักทายทุกคน เขาคั่วอีกแล้วจ้ะ นี่ สิทอดไก่ให้นุ่มๆอีกแล้ว ดูนี่ <laughs> น่องไก่
อืม
ประมาณเกือบ2กิโลนะจ๊ะวันนี้เกือบ2 กิโล
โอ้
หมักเหมือนเดิมจ้ะ
อือหือ
ใครที่ตามหาสูตรก็คลิปเก่าๆนะทุกคนนะ
ครับ
ตอนนี้ เหมือนเดิมหนุ่มๆ อยากกินทอดจ้ะ
ครับ
นี่ ใส่ลงไปจ้ะ
เพราะว่าสูตรของอีแม่ is the best
เหรอ
ครับ
สูตรของอีแม่นี่แซ่บเลยป่ะ
อือหือ กินข้างนอกแล้วกินอาหารนี่แม่กินอาหารนี่แม่
ทอดไปจ้าใจเย็นๆเนาะ น่าจะอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
ได้
ตัดไปเรื่อยๆ
อันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะจ๊ะ
อือหือ
นี่พริกสด
พริกสด
นี่เครื่องแกงเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอม
แล้วก็ หัวหอม แดง
หัวหอมแดงกระเทียม
ใบมะกรูด
ตะไคร้ใบมะกรูดข่า
ครับ
ต้มไปก่อน
อือหือ
ขนมก้อนหนึ่ง <laughs> ใส่มะเขือเทศลงไป
มะเขือเทศ น้ำปลา
ใส่ น้ำพริกเผา
ว้าว อันยังบอกกันนี่สวยมาก
อันนี้สวย
ครับ
เคียบ กุ้งจ้า
กุ้ง
เดี๋ยวให้กุ้งสุกนิดนึง กุ้งน่าจะสุกแล้วจ้ะ
ครับ นี่เป็นผักชี
ชี ทำคาร์เนชั่น
ครับ นี่ทุกคน ว้าว น่ากินบอทุกคน
อยากกินอยู่
ผมคิดว่าน่ากิน
เดี๋ยวเราบีบมะนาวนะปิดไฟทุกคนบีบมะนาวก่อนเด้อ
บีบมะนาว ให้มันเปรี้ยว นิดนึง
เป็นตาแซ่บเนาะ น้ำเยอะมาก อ่ะอีกซีกนึงพอ ต้มยำกุ้งน้ำข้นจ้ะ เป็นจะไดเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ต้ม บัวลอยจ้ะ
บัวลอย
บัวลอย
อย่างนี้
เราให้มันลอยจ้ะถ้าสุกแล้วเพิ่นก็สิลอยขึ้นจ้ะ
ครับ
โอเคจ้ะไก่ทอดน่องไก่ทอดเนาะ
อือหือ
จัดวางจ้ะ
จัดวาง
สุกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ยิ่งน่องใหญ่อยู่ด้วย
อืม เดี๋ยวว่าคิดว่าสุกครับ
เหรอ
ครับ
ประมาณนี้ สุกยัง ให้อาเคียบชิมบอกสุกแล้ว
แล้วก็แช่น้ำเย็น อือหือ
หยองจะสุกหรือเปล่า
บอลง เดี๋ยวว่าคิด <laughs> ไม่รู้ คิดไม่รู้
คิดว่าไม่รู้จะสุกไม่สุก ดูอันยองทำทุกคนดู
ยัมโบ้
โอ้โหเลยอ่ะ นี่ของ อันยอง
โอ้โหขอบคุณครับ
ของอาเคีย
ขอบคุณครับ ได้จัมโบ้
เพราะว่าตัวเองไม่กินสีเหลืองไง
อันนี้ของ
สรุปไม่ได้ไข่ทุกคน
<laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน กินได้
กินกับน้ำไม่ใช่น้ำกะทิด้วยเป็นนมสด
ครับ
เพราะว่ากะทิไม่ได้ซื้อคิดว่าตัวเองมีกะทิโอ้ยทำขนมแล้วไม่มีกะทิ
ครับ อืม ทุกคน
นี่ สม ใส่ลงไป กินไป
อือฮึ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่น้อง
ใช่ บางทีไม่ได้ยินแต่ว่าพูด แต่ว่าตอบรู้ไหม
ตอบใช่ไหม
ครับแต่ว่าไม่ได้ยินไหมพูดอะไร
ไม่ได้ยินไม่พูดเลย
แต่ว่าตอบเฉยๆ
โอเคทุกคน <laughs> บัวลอยบัวลอยนมสด <laughs> ทุกคนไป
โอ้โหกุ้งสามตัว
ลาดมือเจ้าของแบบนี้ <laughs> คักแน่จ้ะ โอ้ยทักทายกันนะจ้าทุกคนกินข้าวแลงจ้า
เอ้ย
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
แม่ตักข้าวเรียบร้อย
สวัสดีครับบักซีระเสีย
ตักเลย เอาไก่ด้วยค่ะหยิบไก่เลยครับลูกมื้อนี้กินไก่น่องไก่ทอดกับต้มยำกุ้งน้ำข้นจ้าทุกคน
ครับ ใช่ครับ แม่วันนี้ให้ทุกคนดูแล้ว
ดูแล้ว
ดูแล้วดูแล้วดีมากทุกคน
ก็ตอนตักไง
ครับ ดีไหมทุกคน
เอาเลยกินเลยพ่อ โอ้ยมื้อนี้เฮ็ด บัวลอยตอนแรกว่าสิเฮ็ดไข่หวานน้ำโอ้ยบ่แล้วล่ะเฮ็ดหลายอย่างโพดจ้ะ
ครับ
เมื่อยแล้วเดะก็เลยได้บัวลอยกับอันนมสดจ้ะทุกคน
นมสด
หมายถึงว่าอันนมอันปรุงรสด้วยน้ำตาลกับเกลือนั่นล่ะเนาะเป็นเหมือนน้ำกะทิจังซี่นะจ้ะแต่ว่าใส่นมสดเนาะ
ใช่ครับ พูดจริงๆอันนี้วางตรงนี้นะ
วาสุกูพ่อกินเลยไม่ต้องรอ
โอเคกินเลยทุกคน เยอะโชคดี
ปัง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 
ปังปังปัง
โชคดี กินไม่เคยเบื่อสักทีไก่ วันนี้ไม่มีน้ำจิ้มนะแม่
อืม
อืม
I need.
น้ำจิ้ม
แม่ทำนะ <laughs> แม่ทำหลายหน้าที่เกินลืมน้ำจิ้ม
เดี๋ยวว่า จิ้มต้มยำได้
เนาะ
ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ ทำไมไม่ช่วยแม่คิดล่ะ
อืม
ไม่จะลืม
โอ้ อร่อยมาก
อร่อย อร่อยก็กิน
อืม อืม วันนี้ทุกคน ผมกลับบ้านแล้ว แล้วก็แม่คิดว่าเอ้า ทำอาหารแล้วว่าผมกลับบ้านแล้วแล้วก็น้อง น้องบ่มี ออมบอลวันนี้
น้องไม่มีฟุตบอลวันนี้
อืม
ยังได้กินข้าวช้าอีกเนาะ
ครับ
<laughs>
ว่าทำหลายอย่าง
แม่ทำหลายอย่างเกิน
อือฮึ
หนูว่า
วันนี้มาต้องพูดเยอะทุกคนเพราะว่าจะกินหมดถาดเลย
แมทธิว ข้าวแมทธิวหน่อหุงสวยแต่ว่าแข็งไปหน่อยนึงครับ
ใช่
งวดหน้าต้องเพิ่มน้ำอีกนะครับลูก
ครับ
นี่ใส่ให้แมทธิวเพิ่นหุงข้าวจ้ะ มันแข็งไปนิดนึงจ้ะ แม่พูดแล้วครับไม่ต้องพูดอีกครับ
ไม่ใช่ ทำอย่างนี้ใช่ ไก่ไม่เบื่อ
กินไก่ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อเหมือนลาซานญ่า
เหมือนลาซานญ่า
ใช่
ลาซานญ่ากินทุกวันได้ทุกวัน
เป็นไงไปกินที่โรงเรียน วันนี้อาหารไม่อร่อยเลย กลับมาเพิ่นเขี่ยวให้แม่เฮ็ดกับข้าวเร็วๆ
ไม่ใช่มันไม่อร่อยแต่ว่ามันเบื่อ
มันเปียก
เปียกมาก
ทุกคนทำลาซานญ่าไม่มี
มันแฉะ
Vill ha samma skola?
ทุกคนทำลาซานญ่าไม่มีชีส
เหรอ
มีชีสเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยไง
อร่อยไหม
บอก
ดัดแปลงเหมือนแม่อร่อยใส่ชีสเยอะ
เอานึ่งอีกทุกคนอันนี้จะหมด
ชิมต้มยำยัง ต้มยำอร่อยมาก
โอ้ย ต้องชิมทุกคน
ชุดน่ารักอะ
ถ้าบอกสปะ
มีกระชุกดิ
Droppa.
โชคดี
เผ็ดนิดหน่อย ต้มยำน้ำข้นแมทธิวไม่ค่อยชอบ
มันแซ่บอยู่
แต่แซ่บกินได้
แต่ว่าชอบต้มยำ
น้ำใส
ชอบต้มยำน้ำใส กว่า ใช่วันนี้เผ็ดนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
โตเป็นคนไทยทุกคน
ต้องกินเผ็ด
กิน30เม็ดได้
ตักเมย์ค่ะ
มันพอมีพริกแห้งให้ไหม
หยิบมาละ
30เม็ด
หยิบพริกแห้งส้มตำเกือบตาย
เดี๋ยวแม่กินได้
แม่กินได้แต่เผ็ดมาก
No problem.
ก็ตัวเองไม่กินก็ no problem สิ
Not eating, no problem.
แม่กินนะโหแสบตูดแสบปากแสบอะไรหมดอะยองตำไม่กินนะ
อันนี้คนมัดผมดู น่ารักบอ
แม่ชอบอันนี้
ทุกคนคิดว่าอังยองน่ารักน่ารักบอ
มัดผมจุก
พูด
แม่ชอบอันนี้แม่มีปลาร้า
ปลาร้า
แล้วก็แม่มีแซลมอน
อือหือ
ใช่
ยำปลาแซลมอนปลาร้า
ใช่
ตัวเองอยากกินสิ
มันแซ่บไปเลย
ปลาแซลมอนมันแพง
เกือบ400ครอน
2 veckor var dyrt nu. 2 3
Ja.
3
Vi ikke spiser i en måned nå. Hvordan det skal være 2 uker dyrt? ไม่รู้เรื่อง
คิดถึงแซลมอน
มันเกือบ400ครอน
ใช่ ไม่ใช่1 กิโลมัน209
แต่ว่าซื้อมันเป็น18
หนึ่ง
1.8
เออ ซีกหนึ่งก็เกือบ2 กิโล
400
แพงเกินไป
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
อืม รอๆก่อน
อือหือ รอ1 ปี
อาทิตย์นี้
อืม
จะซื้อแซลมอน
ครับ
วันนี้จะรับบัตร
จริงเหรอ
อืม
จึงเหรอ
แมทธิวรู้
รู้ยังไง
รู้แมทธิวจินตนาการ
อืม ปากหวานบอ
ปากหวานบ่
บอ
สิได้กินบ่แม่มีเงินแค่200อ่ะ เหลือเงินแค่200สิได้กินบ่
แมทธิวจ่าย
เออเฮ้อ
You get discount, yeah?
อืม
Mm, good.
ถ้าแม่ไม่มีตังค์แมทธิวจ่ายได้ครับ
เหรอมีตัง200ทำไงอ่ะจะได้กินอ่ะ
แต่ว่าซื้อปลาแซลมอน อันเล็กได้ มันจะ100 ครอน
ไม่อิ่มอ่ะต้องกินเป็นตัวอ่ะเราอ่ะสี่คนกินปลาเป็นตัว
อ่า <laughs>
อื้อหือ อร่อยมากทุกคนต้มยำน้ำข้นอร่อยมาก
Jag fick ni lasagne båda två idag? Det var sån. Lasagne. Vilken god. I ate lasagne too. And it was good. Mine was good.
อ่ะสามคนกินละสันมันมีอาหารเที่ยง
อืม
ตัวพ่อมีห่อข้าว
But my lasagne was good.
อืม มื้อวานเฮ็ดลาซานญ่าไงจ้ะมื้อวานนี่เฮ็ดลาซานญ่า
อือฮึ
ป๊าป๊าได้กินลาซานญ่ามื้อนี้นำห่อข้าวไปกินแมทธิวได้กินอยู่โรงเรียนอเล็กได้กินอยู่โรงเรียน ของโรงเรียนบ่แซ่บซ้ำของเพิ่นของเพิ่นเนี่ยอันอยู่บ้านเด้แซ่บเด้
ได้ของแม่
อืมพอได้ของแม่ไปกิน
ครับแม่ช่วยอยากได้ของแม่ด้วย
ก็เลยแซ่บเลย
That's good.
Nej men åh, det är brunt.
อือหือทุกคนเดี๋ยวกินของหวานก่อนจ้ะ กินของหวานต่อ อ่ะเออ
กิน ของ
ของใครอันเนี้ย นี่ของพ่อกินหมดบ่
Thank you
อืม
very much.
นี่ของเขียบ นี่ของหยอง
ครับ
อืมถือดีๆโอเคชิมเลยลูกชิมเลย
ชิมเลยเอาถ้วย först.
จัมโบ้
Jag tar den här grön.
Vänta, finns det en jumbo i våran?
Jag tar grön och orange. Grön och orange. Jag fick ingen bara.
Sås. อร่อย
ซอสอร่อย
Ja.
แต่ว่าตัวเองไม่ชอบไอ้บัวลอย
Ja,
ชอบซอส
men gul var okej.
สาคูแม่ลอย
Det var bättre tyckte jag.
Så förut var inte bra eller? Hä?
ทุกคน
เดี๋ยวก็แซ่บเดี๋ยวก็ไม่แซ่บพ่อ คือป๊าป๊าเป็นคนที่ไม่ชอบขนมไทยไงทุกคน
Smakar som karamell.
คาราเมลมาจากไหนอีกลูก
มันคาราเมลแม่
<laughs> อย่างนอทางนั้นนะ คักแน่เลยนะ
Det är karamell.
คาราเมลเหรอ ชอบไหมล่ะคาราเมลนะ
ครับ
<laughs> กินได้ใช่ไหม
ไม่ต้องชิม
แม่ต้องชิมเหรอ
มันคาราเมลเลย
มันนมสดอะเนาะ
Var jättegod. Eller såsen. Smaka.
ต้องขอแม่ใส่
Karamell.
อันนี้สีเขียว
Karamell.
อร่อยมาก
Hur smakar det karamell?
เนาะ
ได้ยินบ่ Vad smakar såsen?
Karamell.
<laughs> กลิ่นเหมือนคาราเมลเหรอ
Wow.
อืม อร่อยมาก
กินให้หมด
แล้วก็มีจัมโบ้ Titta Alex gjorde.
Ja, så.
Kan du ta glass melod?
โอ้ย แซ่บทุกคน
Jumbo! Jumbo!
ตรงนั่งเก็บ
Jag har inte sur
ครับ โอ้น้องยังไม่ได้กิน
<laughs> ยอง
Det var ju papper och sen tog jag.
เบิกมัดผม มัดจุกไว้
อืม
หนึบหนึบใช่ไหมโอ้ย โอ้โหแก้มป่องข้างหนึ่ง
Hamster. De samlar här.
Piano.
เพียเนาะ
Ja, mamma, i Norge med vaniljesås man har på äpple, det heter piano.
เดี๋ยวอ๋ออ๋อ
Ja. Ja.
Jag har den här gula boxen.
อ๋อ
Det är
โอ้ยทางนี้กำลังคุยกัน
Åh jäklar. See. It's enough.
ฮะ
It's enough. See.
เอาไปหมดเลย
Nej, men jag kan inte äta allihopa. Får inte ens plats i lådan. <laughs>
ได้ซีน้องอยากเป็นห่อข้าวแล้วจ้ะ
Men. Åh jäklar.
โอเคจ้ะสุภุสุคนจ้ะขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะมื้อนี้ก็คุยกันไปยาวไปเติบจ้ะทุกคน
ยาว
เออเออยองไงสำคัญ เฮ้ยเบิ่งอันมัดผมไว้พี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่แวะทักทายจ้ามื้อนี้ก็ขอให้สุผู้สุคนนอนหลับฝันดีเด้อจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
ผม
ผมก็สิครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย